บทที่ 5-12 ภารกิจปลดปล่อยและภัยพิบัติ10ประการ บทที่ 5 โมเสสและอาโรนพบฟาโรห์ การพบฟาโรห์ครั้งแรก โมเสสและอาโรนไปหาฟาโรห์และบอกว่า พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่า จงปล่อยประชากรของเราไปเพื่อเขาจะได้จัดงานเลี้ยงนมัสการเราที่ถิ่นทุรกันดาร ฟาโรห์ตอบอย่างท้าทายว่า พระเจ้าคือใครที่เราต้องเชื่อฟังคำของพระองค์ เราไม่รู้จักพระเจ้าและเราจะไม่ปล่อยอิสราเอลไป ฟาโรห์ไม่เพียงแต่ปฏิเสธคำขอแต่ยังเพิ่มภาระงานให้แก่ชาวอิสราเอล โดยสั่งให้พวกเขาเก็บฟางเพื่อทำอิฐด้วยตนเอง แต่ยังคงต้องทำจำนวนอิฐให้เท่าเดิม การต่อต้านและความทุกข์ยากของชาวอิสราเอล ชาวอิสราเอลรู้สึกทุกข์ทรมานและหันมาบ่นต่อโมเสสและอาโรน โมเสสรู้สึกผิดหวังและหันไปหาพระเจ้า พระเจ้าตรัสให้กำลังใจและยืนยันว่าพระองค์จะทรงปลดปล่อยชาวอิสราเอลจากการเป็นทาส พระเจ้าทรงบอกโมเสสให้ไปพบฟาโรห์อีกครั้งและแสดงปาฏิหาริย์เพื่อพิสูจน์พลังของพระเจ้า บทที่ 6 การกลับไปหาฟาโรห์ การส่งสารจากพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับโมเสสและอาโรนอีกครั้งว่า จงบอกชาวอิสราเอลว่าเราคือพระเจ้า และเราจะนำเจ้าทั้งหลายออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ พระเจ้าทรงให้โมเสสและอาโรนทำตามคำสั่งนี้ แม้ว่าชาวอิสราเอลจะไม่ฟังเพราะความท้อแท้จากการทำงานหนัก ปาฏิหาริย์แรก โมเสสและอาโรนกลับไปหาฟาโรห์และทำปาฏิหาริย์แรก อาโรนโยนไม้เท้าลงกับพื้นแอละมันกลายเป็นงู แต่ฟาโรห์เรียกนักมายากลของเขามาทำเช่นเดียวกัน ไม้เท้าของอาโรนกลายเป็นงูและกินงูของนักมายากล ฟาโรห์ยังคงไม่เชื่อฟังและปฏิเสธคำขอของโมเสสและอาโรน บทที่ 7-11 ภัยพิบัติ10ประการ ภัยพิบัติที่ 1 น้ำกลายเป็นเลือด พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสไปพบฟาโรห์ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ฟาโรห์กำลังไปแม่น้ำไนล์ โมเสสยกไม้เท้าของเขาและตีแม่น้ำไนล์ น้ำในแม่น้ำกลายเป็นเลือดปลาตายในแม่น้ำและน้ำส่งกลิ่นเหม็น ชาวอียิปต์ไม่สามารถดื่มน้ำจากแม่น้ำได้ แต่ฟาโรห์ยังคงแข็งกระด้าง ภัยพิบัติที่ 2 การระบาดของกบ พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสแจ้งฟาโรห์ว่า หากฟาโรห์ไม่ปล่อยชาวอิสราเอลพระเจ้าจะทำให้กบระบาดทั่วอียิปต์ กบออกมาจากแม่น้ำและปกคลุมทุกหนทุกแห่ง ฟาโรห์จึงเรียกโมเสสและอาโรนมาบอกว่าเขาจะปล่อยชาวอิสราเอลหากพระเจ้าทรงเอากบไป แต่เมื่อกบตายและถูกกวาดรวมเป็นกอง ฟาโรห์กลับไม่ทำตามคำพูด ภัยพิบัติที่ 3 การระบาดของริ้น พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสบอกอาโรนให้ตีดินด้วยไม้เท้า ดินกลายเป็นริ้นและระบาดทั่วอียิปต์ นักมายากลของฟาโรห์ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้และบอกฟาโรห์ว่านี่คือพลังของพระเจ้า แต่ฟาโรห์ยังคงแข็งกระด้าง ภัยพิบัติที่ 4 การระบาดของแมลงวัน พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสบอกฟาโรห์ว่า หากไม่ปล่อยชาวอิสราเอลพระองค์จะทำให้แมลงวันระบาดทั่วอียิปต์ แต่จะไม่มีแมลงวันในดินแดนโกเชนที่ชาวอิสราเอลอาศัยอยู่ แมลงวันระบาดอย่างหนักจนฟาโรห์เรียกโมเสสและอาโรนมาบอกว่าจะปล่อยชาวอิสราเอลไป แต่เมื่อแมลงวันหายไปฟาโรห์กลับเปลี่ยนใจอีกครั้ง ภัยพิบัติที่ 5 การตายของสัตว์เลี้ยง พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสบอกฟาโรห์ว่า หากไม่ปล่อยชาวอิสราเอลพระองค์จะทำให้สัตว์เลี้ยงของชาวอียิปต์ตาย แต่สัตว์เลี้ยงของชาวอิสราเอลจะไม่เป็นอะไร สัตว์เลี้ยงของชาวอียิปต์ทั้งหมดตาย แต่ฟาโรห์ยังคงแข็งกระด้าง ภัยพิบัติที่ 6 โรคฝีที่ผิวหนัง พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสและอาโรนหยิบเขม่าจากเตาไฟแล้วโปรยขึ้นไปในอากาศ เขม่ากลายเป็นโรคฝีที่ผิวหนังทำให้ชาวอียิปต์และสัตว์เลี้ยงมีฝีเต็มตัว นักมายากลของฟาโรห์ไม่สามารถยืนต่อหน้าโมเสสได้เพราะฝี แต่ฟาโรห์ยังคงไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอล ภัยพิบัติที่ 7 ลูกเห็บตก พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสยกมือขึ้นฟ้าพูดกับฟาโรห์ให้รู้ว่า พระเจ้าจะทำให้ลูกเห็บตกหนักในอียิปต์ ฟาโรห์ยังคงแข็งกระด้างลูกเห็บตกหนักทำลายพืชผลและสัตว์เลี้ยงที่อยู่นอกบ้าน ชาวอียิปต์บางคนเชื่อฟังคำเตือนของโมเสสและนำสัตว์เลี้ยงเข้าที่ปลอดภัย แต่ฟาโรห์ยังคงไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอล ภัยพิบัติที่ 8 การระบาดของตั๊กแตน พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสบอกฟาโรห์ว่า หากไม่ปล่อยชาวอิสราเอลพระองค์จะทำให้ตั๊กแตนระบาดในอียิปต์ ตั๊กแตนกินพืชผลและทุกสิ่งที่ลูกเห็บไม่ทำลาย ฟาโรห์เรียกโมเสสมาและขอให้พระเจ้าเอาตั๊กแตนไป แต่เมื่อภัยพิบัติหายไปฟาโรห์กลับเปลี่ยนใจอีกครั้ง ภัยพิบัติที่ 9 ความมืดปกคลุม พระเจ้าทรงทำให้ความมืดปกคลุมทั่วอียิปต์3 วัน ชาวอียิปต์ไม่สามารถมองเห็นหรือออกไปนอกบ้านได้ แต่ในดินแดนโกเชนมีแสงสว่างฟาโรห์เรียกโมเสสมาบอกว่าจะปล่อยชาวอิสราเอลไป แต่ต้องทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้โมเสสปฏิเสธและฟาโรห์ขู่โมเสสว่าอย่ามาพบเขาอีก ไม่เช่นนั้นจะถูกฆ่า ภัยพิบัติที่ 10 การตายของบุตรหัวปีและปัดกา การเตรียมตัวสำหรับปัดกา พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสบอกชาวอิสราเอลให้เตรียมตัวสำหรับภัยพิบัติสุดท้าย โดยให้ฆ่าลูกแกะและทาเลือดที่ประตูบ้าน เพื่อให้ทูตมรณะข้ามบ้านของพวกเขาไป พระเจ้าทรงกำ คืนแห่งปัดกา พระเจ้าทรงกำหนดให้ชาวอิสราเอลปฏิบัติพิธีปัดกาเป็นการระลึกถึงการปลดปล่อยจากอียิปต์ โดยให้กินเนื้อลูกแกะกับขนมปังไร้เชื้อและผักขม ขณะที่ทูตมรณะผ่านเข้ามาในอียิปต์ บ้านของชาวอิสราเอลที่ทาเลือดที่ประตูจะได้รับการปกป้องจากภัยพิบัติ การตายของบุตรหัวปี ในคืนแห่งปัดกาทูตมรณะผ่านเข้ามาในอียิปต์และทำให้บุตรหัวปีของชาวอียิปต์ทั้งหมดเสียชีวิต ตั้งแต่บุตรหัวปีของฟาโรห์จนถึงบุตรหัวปีของทาสในคุก และสัตว์เลี้ยงทั้งหมดฟาโรห์ตื่นขึ้นมากลางดึกและพบว่าบุตรชายของเขาเสียชีวิต รวมถึงการร้องไห้และเสียงโศกเศร้าจากทุกบ้านในอียิปต์ ฟาโรห์สั่งปล่อยชาวอิสราเอล ฟาโรห์เรียกโมเสสและอาโรนมาบอกว่า จงลุกขึ้นไปจากท่ามกลางประชากรของเรา ทั้งเจ้าทั้งอิสราเอลไปนมัสการพระเจ้าเถิดเอาทรัพย์สมบัติของเจ้าไปด้วยตามที่เจ้าได้กล่าว และจงอวยพรเราเช่นกัน ชาวอียิปต์เร่งให้ชาวอิสราเอลออกไปอย่างรวดเร็วเพราะเกรงว่าจะต้องประสบภัยพิบัติมากขึ้น การออกเดินทางจากอียิปต์ ชาวอิสราเอลออกเดินทางจากอียิปต์ในคืนนั้น พวกเขานำเอาสิ่งของและทรัพย์สินของพวกเขาไปด้วย รวมถึงทองคำและเงินที่ชาวอียิปต์มอบให้ พระเจ้าทรงนำทางพวกเขาด้วยเสาเมฆในตอนกลางวันและเสาไฟในตอนกลางคืน การเดินทางครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การปลดปล่อยชาวอิสราเอลจากการเป็นทาส บทสรุป เรื่องราวในบทที่ 5-12 ของหนังสืออพยพนั้นเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์และความขัดแย้งระหว่างพระเจ้า โมเสสและฟาโรห์พระเจ้าทรงลงโทษอียิปต์ด้วยภัยพิบัติ10ประการเพื่อบีบบังคับให้ฟาโรห์ปล่อยชาวอิสราเอล แต่ฟาโรห์ยังคงแข็งกระด้างและไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอลจนกระทั่งภัยพิบัติที่10 ซึ่งเป็นการตายของบุตรหัวปีฟาโรห์จึงยอมให้ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์ สวัสดีค่ะทุกท่าน หากคุณชื่นชอบเรื่องราวและเนื้อหาที่เราได้แบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโลกบาปครั้งแรกการสังหารอาเบลโดยคาอินการเรียกและการเดินทางของอับราฮัม การผจญภัยของโยเซฟและอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา การกดติดตามของคุณจะช่วยให้เราได้แชร์เรื่องราวที่น่าสนใจและมีความหมายเพิ่มเติมแก่คุณ พร้อมกับข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงลึกจากพระคัมภีร์ กดติดตามตอนนี้เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆและเข้าร่วมชุมชนของผู้ที่สนใจเรื่องราวจากพระคัมภีร์แบบเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน